นี่ละพี่น้องไอ้สาเหตุที่บ่ได้เข้าโรงหมอร้อยเก้าอยู่ซิโนก็เพราะว่าทางเฮาก็ได้มาแวะปรึกษาท่านหมอสุกันเพิ่นสักก่อนพี่น้อง แล้วให้เพิ่นกวดเลือดกวดบาดแผล และเพิ่นสั่งยามาให้บาดนะ รับประกันว่าหนึ่งอาทิตย์ ดีพี่น้องเอ้ย
ดี
เพราะว่าทางเฮาก็ว่าสิถ่ายเพิ่นก็มันเป็นละเมิด ความเป็นส่วนตัวของเพิ่นหั้นนะก็เลยบ่ได้ถ่าย เนาะลุงหมอ
อืมแม่นแล้ว มันก็ห้องเพิ่นก็สินั่น
เข้าห้อง ที่เพิ่นกวดค้นนะนะพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายแล้วออกมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟัง ก็คือ อ่ะ คนละหน่วยเนาะ อ่ะ กินมาในงั้นกินบ่เป็นละฟานมา
อืม
ไทยนะ สิทื่นเอง เฮ้ยเฮ้ย
นาช่วงนี้บ่ทันได้ดำเนาะเขาก็ดำ
พี่น้องโดยเปิดภาพขึ้นก็ได้พี่น้องหลังจากที่มาแต่ ไป ปรึกษากับแพทย์หมอเพิ่น หรือว่าท่านหมอสุกันพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้ ออกมาเรียบร้อย และก็พาลุงหมอมาห้านอาหารกินข้าวสบายดีลุงหมอ
สบายดี
หากินแซ่บๆเบิ่งจักบาทก่อนนะเนาะ อ่าโต พี่น้องเอ้ย เอา ผัดหมูใส่ข้าวเด้อ <laughs> อ๋อ ได้ได้ อ่า เอาเป็นยังไงอาการไปพบพ่อมาแล้วความรู้สึกตอนนี้
อืมเออก็ดีใจแล้ว
เล่าให้ เอฟซี ฟังแหน่
ดีใจแล้วเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นกวดเลือดกวดหยังก็บ่ได้มีบ่ว่า มีแต่เพิ่นเอายาให้ทา
ไป กวด เบิ่งเลือดก็คือปลอดภัย
ปลอดภัย
กวดเบิ่งแผลได้สบายนะ
กวดเบิ่งแผลเพิ่นว่า บ่ย้านซำนี้เพิ่นว่าเอายาทาเอา
ก็คือท่านหมอสุกันเพิ่นรับประกันให้แล้ว
เออรับประกันนั่นแหละบ่เป็นหยังเพิ่นว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าดีประมาณทิศ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้นี่ละพี่น้องไอ้สาเหตุที่บ่ได้เข้าโรงหมอร้อยเก้าอยู่ซิโนก็เพราะว่าทางเฮาก็ได้มาแวะปรึกษาท่านหมอสุกันเพิ่นสักก่อนพี่น้อง แล้วให้เพิ่นกวดเลือดกวดบาดแผล และเพิ่นสั่งยามาให้บาดนะ รับประกันว่าหนึ่งอาทิตย์ ดีพี่น้องเอ้ย
ดี
เพราะว่าทางเฮาก็ว่าสิถ่ายเพิ่นก็มันเป็นละเมิด ความเป็นส่วนตัวของเพิ่นหั้นนะก็เลยบ่ได้ถ่าย เนาะลุงหมอ
อืมแม่นแล้ว มันก็ห้องเพิ่นก็สินั่น
เข้าห้อง ที่เพิ่นกวดค้นนะนะพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายแล้วออกมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟัง ก็คือ สรุปได้ว่า เพิ่นบอกมา บ่ต้องไป ผ่าหรือปาด มีแต่สั่งยามาทาแล้วก็อ่ะ เพิ่นสิฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็เพิ่นสั่งยามานะกล้องเท่าไหร่ก็ลุงว่า
พันไปบาท
พันกว่าบาท
อืม
พันกับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ
อืม
เพิ่นได้สั่งมาแล้วเขาก็ได้จ่ายเงินทั้งค่ากวดค่าหยังเบิดอยู่ ล้านปลายทีนี้
แม่นแหละ
ป้าเจ้าพี่น้องเลย ก็ ก็ดีอย่างหนึ่งนะนี่เพิ่นรับประกันให้นี่
อืมรับประกันให้บ่เป็นหยังซั่นน่ะ
เฮาก็บ่ได้ไปไกล
ไปข้อยก็ดีใจ
อืมสาเหตุที่บ่ได้ไปไกลนะเพราะว่าเฮาก็ปรึกษากับเพิ่นเนาะ
อืมแม่นแหละ
ถ้าเพิ่นว่าแนวใดก็ให้ไปพบหมอใหญ่อยู่ ในเมืองเฮาก็จำเป็นแล้ว
จำเป็นไป
อันนี้เพิ่นว่ารับประกันหนึ่งอาทิตย์เพิ่นให้ดี เพิ่นสิไปปัวอยู่เฮือนเองเพิ่นว่าเนาะ
แม่นแหละ
สั่งยามาแล้วมันอื่นบ่
มื้ออื่นตอนแลงมื้ออื่นประมาณสี่โมงพุ่นน่ะ
นี่แหละพี่น้องก็คือเฮามาให้เพิ่นกวดแผลแล้วก็กวดเลือดกวดความดันมันยังครบทุกอย่างแล้วเพิ่นว่า บ่มีปัญหาหยัง รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าต้องดี
อืม
เราก็ดีใจ
มีแต่อันนี้เท่านั้นเนาะมีแต่บาทนี้เท่านั้น
มีแต่บาท แล้วก่อนเมื่อบาทนี่เฮาก็เลยพาลุงหมอนี่มาแวะเพิ่มพลังพี่น้องเอ้ย
อืม
หรือว่ากินข้าวกินอาหารแซ่บๆซะก่อนจากเมื่อหาลุงคำชัยเนาะ
แม่นแหละ <chuckles>
ให้ลุงคำชัยว่าอยู่ท่านะ
เออแม่นแหละ
โอ้งัวคนเข้ามาหรือเจ้าเลี้ยงงัวคนบ่
เรามาเดี๋ยวตีตายเนาะ
โอ้ไปไล่งัวไม่นาง น้องหยังอันนี้
ไล่ดาวพระจันทร์
น้อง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 ข่อยจื้ออยู่ ตอนนั้นนะ
น้องดาวน้องดาว
เออน้องดาว
อืม
บ่เมียข่อยมาขายเสื้อผ้านั่นนี่แล้วเจ้าถ้าเจ้าละขี่ซาเล้งข่อยอันเด้นะซาเล้งข่อยจื้อบ่ หรือบ่จื้อนะไม้มัดผมนี่บ่
อืม
<laughs> คนน้อย
อืม
ได้มาซื้อหยัง
เดี๋ยวเข้ากล้อง
อืม
ปลาใส่น้ำลายนะ
นี่แหละพี่น้องเลย ก็ รู้สึกว่าสบายใจขึ้นเนาะ
เออ
โล่งอกไปทีนึง
แล้วผมบอกว่าคิดหนึ่งดี มันสี่เดือนแล้ว
มันแห้งจากสีแล้วเลย
สี่เดือนห้าเดือนนี่แหละ
เพิ่นว่ายาตัวนี้นะมัน
เอาไข่ดาววะเนี่ย
ที่เพิ่น
ว่าอยู่โต๊ะนะเอาไข่ดาววะ
บ่เอาก็ยามันประหยัดงบ
อืม
เนาะ
อืม
ได้ยินแบบนี้แล้วก็ดีใจเนาะ
ดีใจแล้ว นี่สี่เดือนแล้วโยมันก็
เพราะว่ายาตัวนี้นะเพิ่นว่าปึ๊บใส่บาดแผลจะเก้าจากยำยำชิ้นสิป่งออกมาเลยมันเป็นดูดชิ้นออกมานะความหมายนะ
เอออืมอืมมันสิไวนะขนาด
มันสิป่งทับตัวเก่านี้
เออมันก็ดีแล้วมันแห้ง
ว่ายาพื้นบ้านเพิ่นอย่างที่โม่ใส่นี่เพิ่น เพิ่นให้ แค่ออกเบิดนะมันมันเป็นห่มไว้เพิ่นว่านะเนาะ
อืม อืม
ทางเบิ่งมันสิแม่นความเพิ่นละวะเพิ่นเป็นหมอใหญ่
แม่นนะเพิ่นเคยเออเพิ่นเคยปัว
มาแล้วจ้า
อืม
อืม โอ้
กินเบิดบ่บาดนี่ลุงหมอ
อ๋อ
ฮะ
แล้วก็
โอ้บ่เป็นตา คักปานใดมันบ่แม่นหมูกรอบ ทอดไข่มาให้ผู้ละหน่วยนะกว่าซะ
อืม
เอาเอาคืนไปใส่ทอดไข่นี่มัน ชงสิบ่แซ่บเนาะคำบ่ใส่ไข่
เออ ใส่เออ ใส่ไข่น้ำ
เออ ไข่ดาวไว้นั่นแหละเดี๋ยววาง
เออ
ดาวดาวประจัน
ใส่ผู้ละหน่วยแต่ว่าสีมือเจ้าน่ะบ่ต้องห่วงอยู่แล้วข้อยกินแต่ละเทื่อนะ
ชมเข้าไป
มันหนักเพิ่มความ ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าไปอีกนะ <laughs> เออเอาบ่วงแบบใด
บัว
บ่วงมือลิงก้านหนึ่งเนาะ
เอออืมอืม
เอาบ่วงเลิกหรือบ่วงสั้น
เข้ามาแล้วก็กินอัน
อืม
แบบ
บุฟเฟ่จนเบิด
สั้น
แบบนี้ปะ
จ้ะ
อืม
ไม่เสีย
ยาวก็ได้เออยาวก็ได้
เอา แต่เอาบ่วงสั้นครับ
ใกล้
โอ้บ่วงมือลิงมีอันเดียวเนาะ เนี่ย โอ้บ่วงมือลิงมีอันเดียวนี่ก็หา เห็นไหมไข่เบิดบ่
ยังยังทอดอยู่นะ
โอ
ลง้แล้ว
ถ้ากินเป็นบ่ใส่ไข่
เป็น
ไข่ดาวเลยไม่ไข่ทอดไข่ดาวให้นะนะ
บ่คาดอก
ไข่ดาวแล้วมันจังแซ่บยับเข้าใกล้ๆไหมคันอยากกินง่ายจนจะจุพอ
อืม บ่ได้แล้ว นี่ก็ได้อยู่
ฮะ
นี่ก็ได้อยู่ <laughs> แต่กี้มันบ่ได้บัดนี้ได้แล้วบัดนี้
ได้ละ
อืม
เส้นอันนั้นไปหน่อยเส้นแข็งมัดนี้ ไปลวกเส้นแข็งแล้วก็ กินหมดแล้ว
กินบ่เบิด หลายพุ่น
ข้อยเคยกินแต่อัน
มีห้าพันป่ะ
หมูก็มาห้านเนี่ย
อืม
มันนี่แหละ
ตัวที่สิบห้า
กินพัดหมูก็กินบาท
หืม
อืม
มีก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวก็มาให้รอบหน้า มีใบห้าพันนะ เออ
ข้าวบะถุงมือค่อย
อืมพักแล้ว พักแล้ว
คนละฟองเด้อ อย่าแย้งกันได้ คนละฟอง
อ่ะ เบื่อหน่วยเนาะ
อืม
อ่ะ กินมาในกันกินบ่เป็นละฟานมา
อืม
ไทยนะ กินพื้นเอง เฮ้ยเฮ้ย
นาช่วงนี้บ่ทันได้ดำเนาะเขาก็ได้บ่มีก้า ถ้าก้าเบิดนะคน เดือนแปดเนี่ย
เพิ่มรสชาติเข้ามาอีกเนาะ
อืม
อืม ไข่ดาวแล้วเพิ่มรสชาติมาอีก
เวียมาก
โอ้ยมา
เออพี่น้องเลย ลืม เอิ้นเอิ้น
อืม
เอฟ ซี กินน้ำกันนะลุงหมอ
กินข้าวเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
บ่บ่ สองมื้อเลยเข้าเบิดฟ้าแน่ เดี๋ยวเบิ่งเข้าก้อนยันเข้าบ่พอ หม้อนั้นนะ
น้ำก็พกมากินแต่เฮือนนี่ เย็นบ่
อืม
ฮะ จะจำได้มาจอกแบบนี้
ได้ ได้หมดแล้วนะจับบ่ได้
ได้ไปแล้ว
จับได้หมดแล้ว
เย็นเช้า ทำเย็นน้ำคอยเอามาแต่เฮือนครับ มาหกใช้อีกนี่
อืม
มันเย็นเรื่อยๆเนาะ มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อ
เอฟ ซี เนาะ
อืม
ลุงไทย ไปล้างกินแจ่วปลาอยู่เพื่อนพุ่นละเนาะ
อืม
อืม
ข้าวบ่พอ ข้าวบ่พอจาน
เอาเท่าไรครึ่งครึ่งจานก็ได้
ครึ่งจานก็ได้เหรอ อืม
เครื่องจานก็ได้ กินหน่อยแท้เนาะ
อยากกินเฝอเลย
อยากกินเปิดกินข้าวเปียกนี่มีมาม่า บ่ไหววะบ่อยู่ท้องนะ ปรุงบ่ทันไอ้เดียวเลยมาบาทเดียวเลย
อย่าให้เด้อบาทนะ
เพราะว่าหม้อหนึ่งได้แค่สิบสองถ้วย
ได้ยิน
อ่าดีแล้วบ้านมันดีละ
ท่านหมอเว่าแบบนี้
จะบอกชื่อหมอหมอใหญ่ๆนั่นแหละ มันจะในร้ายนะ
อืม
บ่ยากเด้ บ่ยากเด้ กินเปิดแล้วข้าวนี่ที่แถมให้เนี่ย บ่พอนี่ก็ครึ่งจาน
เอาดูมันดูมัน เออเอาเอามีจ้ะ
นะ
มีมี
มีเนาะสองห่ออิ่มเนาะ
เอาออกกินมาหมดเหรอ
นะ
เอาออกกินมาหมด
สองห่อกินหมดเว้ย
เออเอาห่อหนึ่งก่อน
กินข้าวหมูเบิดบาทนะอิ่มแฮง
อืม
ตอนนั้นเที่ยงสองมื้อเลย
อืม
มันเบิดล่ะ
หืม
มันเบิดแล้วแหละ
เบิดแล้วบ่
เออเอามันเบิดแล้วได้
สิเบิดบ่เจ้านะ
แล้วเหรอ มันเบิดเบิด <laughs> มันเบิด มันเบิดมันเบิด
น้ำรองลงเนาะ
อืม
อืม
มันได้สิได้เข้าเลยเนาะ มันก็มันน้อยเนาะ เข้าเนี่ยมันไม่น้อย เจ้าสิเบิดกว่าคอยแล้ว เบิ่ง
จังคุ้งจิก
เราจะเบิ่ง อืม จงไว้ บ่ถึงเบิด
โอ้ยกินน้ำเวลาเจ้าแล้วครับ
มาทางนี้น้ำระดับมันเหยียบตกดาวเรื่องเข้าเบิด
อ่าอิ่มอิ่มอิ่ม
ก็สาปลูกไว้นะ
อืม
กินข้าวกินน้ำแล้ว กลับได้บ้านนะ
อืม
ไปเหยียบเพียงเป็นบาดพยัก
ไผ่ใหม่ เนาะ
ฮะ
ไผ่ใหม่
ไฟไหม้
รถไฟไหม้ก็เป็นเหมือนกันเลย
อืม
ที่เดือนแล้วเนาะ ดูดิ
สี่เดือนน่ะ
แต่ว่า จุก ทางให้จุกจุก
อืมป้าบัดนี้
เด็กมาก็ไล่งัวแห่นะโอ้ยกู
เบิด
อืม อ่าอ่าอ่า
เฮ้ย เข้าห้องน้ำพูดละ
จอกกันแตกได้
อืมมันแตกอ่ะ
เงินน้อยพูดละ
โอ้ครับติดจอกแล้วก็ได้แล้ว เห็นล่ะ เอาขโมยอิ่มนะ อิ่มปะ เอาอีกเนาะ
พอละพอละ
เอาอีกเอาน้ำเย็นครับ เอาพอ
อืม
อ่า จบไว้เนาะ
อาบน้ำก็ได้แล้ว ตอนนี้ก็ค่อยจับไปได้เยอะ
อิ่มบานนะ
อิ่มตัวเนาะงานก็เลย
อืม
ได้ครับ
อิ่มบ่นะ
อืม อื
<laughs> รอดตายแล้วเนาะ
ม อืม
ถือว่าหายห่วงนะบาดนะ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นก็
ไล่ออกแรงงัวนะ
คอมเมนต์เชียร์ให้กำลังใจพาลุงหมอไปหาหมอแน่แน่ว่ะ
ไล่ไป ก็ได้รอบไล่ไล่เด้อ
เออ
เมื่อแต่ไล่แล้วเนี่ย มาอย่าให้เปิดเปิดอยู่ประตูเบื้องนี้ การไล่งัว เปิดแต่หน้างาน
งั้นก็ ผู้ใหญ่ดีเพิ่น ฝากไว้แต่โดนแล้วล่ะ
อืม
จนค่อยใช้เบิดแต่โดนแล้ว
อืม
ค่อยจะ
มันอยากใจบุญผู้เฮือนนี่บ่ อืม
ค่อย ค่อยมาถือไว้นะ
อืม
แล้วค่อยละ <coughs> แบบว่ามีเวียกจำเป็นละ จกของใช้แบบนี้นะเพิ่นมาแบบ
อืม
ให้เบิ่งว่าตัวใดมันจำเป็นต้องได้ใช้จ่ายนะ นี่แล้วก็จะบอกเจ้านะน้องมอย
อืม
เจ้าบ่ต้องให้คอจาก เอฟ ซี หลายคนดอก
อืม
เพราะว่าเพิ่นให้จึงเอาเจ้าได้บ่ล่ะบาดนี้
อืม
ได้แต่น้ำมันใหญ่จะดีนี่เนาะ
ได้แต่ไม่ได้ใจบุญเพิ่นแล้ว
ตัวจ้อยก็ว่าว่าเข้าไฟให้หลอกให้เจ้าให้ซื่อเนาะ แล้วเรา เฮ็ดให้คนชังเจ้าเนาะ
อืม
จ่ายเงินเพิ่นละเมื่อได้นี่เนาะ
อืม
อืมสายละสิค่ำละ อืมเท่าใดเนาะไม่ค่าซองถ้วยนี่
ด้วยแปดสิบ
ซองถ้วยแปดสิบบาท
แปดสิบพัน
<laughs> แปดสิบบาท
คนหนึ่งสี่สิบเนาะ
แปดสิบบาทบ่ไหว
บ่ไหวบ่
เวลาคนไทยมา
ฮะ
คนไทยมันลงมากินใช่ไหมมันถามว่าสปอนเซอร์กดเท่าไหร่ คุณเขาขายสิบสองเพิ่นขายสิบบาทสิบบาทมาไล่เป็นเงินเฮา สิบบาทกับหกพันเนาะ น่ากูขาดทุนไปตั้งสี่พัน
อ้าว
ตอนมันเมื่อแล้วอ้าเปิดมาไล่ตอนมันเมื่อนะ มาขึ้นมา
ขวดละสิบพัน
ขวดละสิบสิบอันขวดสิบพันเอาขายเนาะ มันมาซื้อเมื่อ
อันจะขายอันโออิชินี่จะขวดเท่าไหร่นี่
สิบห้า
ขวดสิบห้าก็สามสิบพุ่นแล้ว
เออก็นั้นแหละมันมาซื้อกัน เอ็มร้อยมาเลย
มาแล้วเติมใช้อีกเป็นตื้อเนาะแต่พอนะซะ <laughs>
แบบนี้เป็นซื้อ
เติมใช้อีกเป็นแสนอย่างพอโออิชิท่านมอก็ได้
อืม
เอา มันกระเทินได้กินละกินนะมัน
อืม
มีแห้งเลยซะมานี่
อืม
ไปย่างไปใช้รถได้ปะ
ไป ได้อยู่
นั่งกินอยู่รถหรือสินั่งกินอยู่นี่วะ
มันกินอยู่เฮือนหมดแล้ว
ถึงมากินอยู่เพิ่มก็ยาเย็นแล้ว
เออ เออเดี๋ยวมันกินน้ำเลยดิน้ำเย็นกินละมัน
อืม มาซะนะ นี่แหละพี่น้องเลย สเล้งเฮา พาลุงหมอมาก็ได้ ไม่ต้อง เอารถใหญ่ดอก ขึ้นได้ปะ
ได้อยู่
เอาพี่น้องเลยคลิปนี้ก็ได้ โอเคบานเลยสิได้จบคลิปลงแล้วเด้อพี่น้องเนาะสิได้พาท่านหมอหรือว่าลุงหมอนี่กลับ ถิ่นฐานแล้วบานนี่ ก็คือเรียบร้อยแล้วการกวดการยังก็ได้ ท่านหมอสุกันเพิ่น ให้คำแนะนำว่า รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ดีเซา เพิ่นสั่งยามาแล้วขวดละพันปลายทั้งกวดบาดแผลและก็กวดเลือดอีหยังเรียบห้อย ในเมื่อได้พังมานี่ก็สำบายใจบาดนี้พี่น้องบ่ต้องผ่าตัดอิหยังมากมายตกใจว่า สิเป็นบาดพยักเป็นหยังบ่มี มันดีเพิ่นกวดให้แล้วเนาะลุงหมอ
โดย
ดีใจบ่บาดนี้
ดีใจดีใจ
ฮะ
ดีใจเพิ่นว่ามันมันดีมันมันทิศเพิ่นว่า
เอาขอบคุณแม่ใหญ่ใจดี
เอาขอบคุณเด้อแม่เด้อขอบคุณหลายๆเด้อความเจ็บเจ้าจะได้ความไข้เจ้าจะมีเด้อแม่เด้อให้เจ้ามีแต่ความสุขความร่ำรวยความเจริญเด้อแม่เด้อ
นี่แต่ว่าจากนี้ไปห้ามให้คอน้ำไผ่บาดนี้เพิ่นให้จังเอา
โดย โดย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 
คอยบอกย้ำลายคลิปเลยได้แบบนี้
โดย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 
น้องเอ้ยโอเค คลิปหน้าจะพบพ้อกันใหม่เด้อบัดนี้สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดประการใดบ่ม่วนโน้นหูก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้คือเก่าเด้อพี่น้อง ทางบ่าวบอสเองก็พร้อมที่จะอ่านทุกๆคอมเมนต์ และก็คอยมาปรับปรุงและก็ <coughs> ตัวใดดีตัวใดบ่ดีก็บ่าวบอสสิเก็บมาพิจารณาพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องบ๊ายบายเด้อ